วันนี้สังคมไทยครับต้องยอมรับโดยเฉพาะสังคมวัยรุ่นนั้นพูดถึงเกาหลี หลายคนยอมรับนะครับว่าเลียนแบบวัฒนธรรมเกาหลีมา หลายคนไปเสริมจมูก หลายคนไปใช้คอนแทคเลนส์หลายคนแต่งตัวนั้นเหมือนกับเกาหลี เกาหลีนั้นประสบความสำเร็จในการสร้างการตลาดให้ประเทศเกาหลีนั้นเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้น เขาทำอย่างไรจนกลายเป็นทำให้ประเทศเกาหลีกลายเป็น Korea Marketing ได้ ติดตามมุมมองจากดรภคพลอนุฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ หากมองในมิติของละครแล้ว แดจังกึมจอมนางแห่งวังหลวงก็คงเป็นละครเกาหลีที่ไม่ได้ต่างอะไรกับละครไต้หวันเรื่อง เอฟ โฟร์ รักใสๆหัวใจสีดวงนะฮะแต่ว่าถ้าหากมองในมิติของการใช้วัฒนธรรมมาเป็นจุดขายแล้วแล้วก็อื้อหือนะฮะการทำการตลาดที่เรียกว่าเกาหลี Korea Marketing เกาหลี fever นั้นน่าสนใจมากครับนะเพราะฉะนั้นครับในวันนี้มองไทยมองเทศการตลาดกับผมดรภคพลอนุริศเราจะมามองเรื่องเกาหลี fever Korea Marketing กันครับ จริงๆแล้วนะครับในประเทศเกาหลีเนี่ยเขาเริ่มนะฮะที่ประสบความสำเร็จมาจากการใช้ละครนะฮะหรือหนังเนี่ยเป็นเป็นตัวบุกเบิกอ่าขายวัฒนธรรมเป็นตัวบุกเบิกครับเขาทำไงครับเขาเน้นว่าปล่อยละครและหนังมาฮะเพื่อจะให้คนที่ดูแล้วมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ซึ้งง่าย หัวเราะง่ายนะครับแบบคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยฮะดูพอดูแล้วก็ติดครับเกิดความคล้อยตามไอ้เวลาคล้อยตามอย่างเงี้ยครับมันเป็นศิลปะฮะเราเรียกว่า artistic demand หรือว่าอุปสงค์แห่งศิลปะนะครับเมื่อเกิดอุปสงค์ฮะก็เกิดอุปทานครับ supply อ่าเกิดขึ้นมาเลยครับว่าเออเอ้ยหูเห็นแดจังกึมก็ทำอาหารกันนั่นในวังหลวงฉันอยากจะทานมั่งอยากจะลิ้มลองครับอาหารเกาหลีอ่ะเป็นยังไงมั่งครับโอ้โหตอนนั้นฮะทุกคนเรียกร้องฮะคราวนั้นแหละโอ้โหลืมรสชาติอาหารต่างๆนานาฮะออกจากบ้านไปครับไปที่ร้านอาหารเกาหลีปรากฏว่าโอ้โหอาหารเกาหลีเกิดผุดขึ้นมาครับร้านอาหารเกาหลีผุดขึ้นมาใหม่ครับแม้แต่ร้านอาหารญี่ปุ่นอาหารจีนก็ต้องพ่วงเอาอาหารเกาหลีเข้าไปด้วยครับร้านอาหารทุกอย่างนะฮะต้องเพิ่มสินค้าใหม่เข้าไปเราเรียกว่า product line filling อ่าคือเติมสินค้าใหม่เป็นอาหารเกาหลีเข้าไปร้านทุกร้านกลายเป็นอาหารลูกครึ่งไปเลยฮะนะครับนะฮะและยังไงต่อครับอ่ะดูจากละครอีกเรื่องหนึ่งฮะในช่วงแรกๆที่ดังขึ้นมาเรื่อง Winter Love Song อ่ะเป็นไงบ้างครับสร้างกระแสเกาหลี fever ได้ดีเลยครับเพราะว่าอะไรฮะในใช้สถานที่ฮะหมายถึงวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับออกมาขายนะจนยังไงครับคนอยากจะไปที่นั่นบ้างปรากฏว่ายังไงครับเขาไม่ได้แค่ไม่ได้แค่ขายวิวทิวทัศน์แค่นั้นนะฮะแต่ว่าขายจุดนะจุดที่ดึงออกมาทำเป็นฉากละครคนสนใจครับเกิดอยากจะไปเที่ยวบ้างเกิดความต้องการอยากจะไปเที่ยวเกาหลีไปดูว่าเอ้ยนางเอกนางเอกพบรักกันครั้งแรกที่ไหน จูบกันครั้งแรกที่ใด ลงเอยกันที่บริเวณแถวไหนโอ้โหนะฮะฉันจะได้แบบ อินไปกับละครเลยฮะคนดูครับเรียกว่าอย่างกับพ่อสื่อแม่พ่อสื่อแม่สื่อพ่อชักนะหรือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายไปอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับต่อมายังไงครับนะฮะ เราลองดูครับรายละเอียดข้างในฮะขนาดพระเอกนะฮะจุงซานครับซึ่งเป็นพระเอกในในท้องเรื่องเนี่ยเล่นเปียโนที่ไหนครับโอ้โหอยากจะไปนั่งเป็นพระเอกบ้างอยากจะไปสัมผัส เปียโนที่พระเอกกรีดนิ้วเข้าไปอ่าโอ้โหขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นครับเราจึงเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยเกิดธุรกิจใหม่ขึ้นมาครับที่เราเรียกว่าธุรกิจตามรอยละครดังไม่ว่าจะเป็น ทางบริษัททัวร์ไทยนำเที่ยวไปที่นู่นหรือว่าบริษัทเกาหลีนะครับก็โอ้โหมาโปรโมทครับให้ไปเที่ยวที่นู่นกันนะครับกลายเป็นว่าเริ่มมีรูปแบบใหม่ธุรกิจที่เรียกว่าดราม่าทัวร์ครับอ่าก็ทัวร์ตามตามรอยละครนะฮะอู้ไปกันครับนะฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะบ้านเราก็มีนะครับเป็นกระแสแบบนี้มาแล้วถ้าเราจำได้ละครไทยเรื่องหนึ่งครับ ยามเมื่อลมพัดหวนครับอ่านะฮะเป็นยังไงบ้างครับการบูลกับชงครับมาพบรักกันที่อังกฤษนะฮะแล้วไปเจอกันที่ไปเที่ยวกันที่ฝรั่งเศสที่ปารีสอยู่ในลอนดอนในอะไรกันนะฮะปรากฏโอ้คนไทยในยุคนั้นฮะก็ไปเลยไปเที่ยวอังกฤษไปเที่ยวฝรั่งเศสกันมากมายนะครับแต่เกาหลีเนี่ยเขาเนี่ยเขาจับจุดเนี่ยแล้วมาทำด้วยความต่อเนื่องฮะนะครับ กลยุทธ์ที่เรียกที่ที่เป็นอย่างเงี้ยคือต้องการให้คนมีส่วนร่วมครับเป็นทัวร์ที่เรียกว่าเป็นทัวร์ที่กลยุทธ์ที่เรียกว่าการเล่าเรื่องราวผ่านการท่องเที่ยวจริงอ่ะเรียกว่า storytelling tourism นะครับ ตรงนี้ครับเป็นมูลค่าเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาที่เรียกว่า value adding ฮะเป็นโลกจริงผสมโลกมายาขึ้นมาอ่ะนะครับคิดดูครับว่าแค่แค่ปีในสองห้าปีสองห้าสี่เจ็ดครับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นทำรายได้ถึงสองแสนล้านบาทนะครับ ทีนี้เนี่ยฮะถ้าเราลองมาดูครับพลังของเกา Korea Marketing เนี่ยเกาหลี fever เนี่ยฮะคงเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าไม่รับแรงสนับสนุนจากภาครัฐครับอ่ะที่เกาหลีเขามีอะไรฮะเขาก็มีหน่วยงานเขามีกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเหมือนเราฮะแต่เขามีหน่วยงานหนึ่งครับที่เราไม่มีเรียกว่า KOCCA นะฮะย่อมาจาก Korea Culture and Content Agency เป็นหน่วยงานนะฮะเพื่อที่จะ นำเสนอนะฮะตัวเนื้อหาและก็วัฒนธรรมนะครับเขาทำไงครับเขามีหน่วยงานที่ดูนะฮะทั้งในเรื่องหนังนะครับทั้งในเรื่องหนังเลยอ้าวทั้งในเรื่องละครนะครับทั้งในเรื่องเสื้อผ้าโอ้โหเป็นไงบ้างฉันอยากจะน่ารัก แบบเกาหลีนะฮะนะแล้วก็มี ในเรื่องของเพลงนะครับโอ้โหนะครับแบบ โอ้โห SHINee นะฮะนะครับถ้าพูดถึงเพลงนะครับมีคนหนึ่งนะฮะ เจ วาย พี หรือว่าพักจินยองนะครับคนนี้โอ้โหเป็นลูกรักของรัฐบาลนะฮะที่เกาหลีเลยเพราะอะไรฮะโตที่เมืองนอกครับที่อเมริกาแต่ว่ากลับมาแล้วสร้างชื่อครับแต่งเพลงอะไรต่างๆนานานะฮะเชื่อไหมครับว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ารัฐบาลเนี่ยให้กู้เงินเพื่อมาเพื่อมาสร้างนักร้องมาเลยมากมายนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ Nobody Nobody but you โอ้โห Wonder Girls ครับเกิดขึ้นมาครับมี ดงบังชินกิฮะ SHINee Girls Generation นะครับมากมายนะครับเหล่านี้เกิดขึ้นมานะครับแล้วเวลาบุกตลาดนะครับอย่าง ดงบังชินกิหรือนักร้องเหล่านี้ไม่ได้ออกมาแค่ภาษาเกาหลีภาษาเดียวนะฮะเขาจะไปที่ญี่ปุ่นก็ทำภาษาญี่ปุ่นออกมาด้วย ไปที่จีนก็ทำภาษาจีนออกมานะครับ อย่างดงบังชินกิเป็นภาษาเกาหลี เวลาไปอยู่ญี่ปุ่นเรียกว่าโทโฮชินกิ โอ้โหเขาเจาะหมดเลยฮะในเอเชียนะครับ และนี่ก็คือคำตอบทางการตลาดของ Korea Marketing การตลาดเกาหลี fever จากมองไทยมองเทศการตลาดกับผม ดร. Pacapol อนุริศ อย่าลืมนะครับ การตลาดตอบได้ทุกเรื่องราวครับ สวัสดีครับสรังเฮโย
ครับต้องสารภาพท่านผู้ชมครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไปตามรอยละครเกาหลีมาแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ยอมต้องยอมรับเหมือนกันว่าอาจารย์ Pacapol เองวันนี้ก็อาจจะต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ Korea Marketing ดูจากเครื่องแต่งกายก็น่าจะทราบครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้า